สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ ตอนเช้านะคะ ก็พามาชมสวน ส้มโอทับทิมสยามกันอีกแล้วค่ะ เช้านี้ก็เรามาตอนกิ่งกันนะคะ จัดเตรียมส่งให้ลูกค้านะคะ ก็ ลูกค้าสั่งมาประมาณ 4,000 ต้นนะคะ ก็เรามาเลือกกิ่งตอนให้ลูกค้ากันนะคะ ยังไม่ได้ชำนะคะ ก็กันนะคะ กันไว้แบบนี้นะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาห่อกันนะคะ ก็ มีออเดอร์มา 4,000 ต้นนะคะ ถ้าลูกค้าจะใช้ก็สั่งจองมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ทางสวนเรากำลังชำอยู่นะคะ กิ่งสวยนะคะ แปลงนี้กิ่งสวยทั้งหมดเลยค่ะ สั่งจองกันได้นะคะ ของแปลงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินให้รอบเลยค่ะ ชมลูกไปด้วยนะคะ ลูกตอนนี้ก็ยังเขียวอยู่นะคะ ยังไม่สุกนะคะ ก็ชุดนี้ก็จะสุกประมาณเดือน กุมภามีนานะคะ กุมภามีนามีสา มีไปเรื่อยๆ ไปถึงมันมีหลายเดือนนะคะ ต่อรุ่น เพราะว่ามันมี ลงดอกมาหลายชุดนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาเลือกกิ่งที่เราจะ ตอนให้ลูกค้ากันนะคะ ท่านใดใช้เยอะสามารถสั่งจองกันมาได้นะคะ ประมาณเดือนครึ่งค่ะ ชุดนี้นะคะ ของแปลงนี้ประมาณเดือนครึ่ง แล้วก็ ถ้าใครจะใช้เลยตอนนี้มีตัวที่ลงถุงชำไว้แล้วนะคะ ต้นพันธุ์ที่ลงถุงชำพร้อมปลูกค่ะ มีอยู่นะคะ มีไม่เยอะค่ะ มีประมาณ 200 ต้นค่ะที่มีอยู่นะคะ แล้วก็ลองมาชำ ชุดนี้นะคะ ตามออเดอร์ที่สั่งนะคะ เผื่อด้วย เผื่อใครจะใช้นะคะ ทำเผื่อไว้ด้วย แล้วก็ใครจะรับ เหมือนจะใช้ประมาณเดือน ไหนอะ ปลูกกันพฤษภาใช่ไหม พฤษภาเราก็ต้นพันธุ์ของเราจะออกประมาณเดือน เดี๋ยวนะ เดือนนี้ธันวามกรา ประมาณกุมภาค่ะ กุมภาสั่งกันมาได้เลยจ้ะ สั่งจองได้นะคะ ก็จะชำเผื่อให้นะคะ แปลงนี้กิ่งพันธุ์สวยนะคะ ก็ปีที่แล้วเราก็ ชำแปลงนี้ไป 1,500 นะคะ 1,500 ต้น 500 กิ่ง ก็ความแตกต่างนะคะกับคลิปก่อนที่มาถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ทรงพุ่มมันจะชนกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพาดูข้างๆ ลูกดกนะคะ ก็รุ่นที่แล้วมันบางต้นที่ไม่มีลูกอ่ะ มันเป็นลูกไปแล้ว รุ่นนี้จะมีน้อยนะคะ ส่วนต้นที่ ยังไม่มีลูกเมื่อรุ่นที่แล้ว รุ่นนี้จะเป็นเยอะค่ะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ นี่ค่ะ กิ่งที่เราตอนไว้นะคะ อันนี้กิ่งข้างๆแบบนี้คือกิ่งที่พร้อมจะออกลูกนะคะ ลูกมันจะออกแบบ ปลายๆแบบนี้นะคะ กิ่งพร้อมจะออกลูกทั้งหมดเลยค่ะ
แม่พี่บุญอยู่ไหนล่ะ
ประมาณปีครึ่งนะคะ
แม่พี่บุญอยู่ไหน
ดูลูกค่ะ ลูกเยอะค่ะ ลูกดกมากค่ะ อันนี้ต้นอายุ 3 ปีถึง 4 ปีนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินชมทุกแปลงเลยค่ะ สั่งจองไว้ได้เลยนะคะ ก็เปิดให้จองเลยค่ะ เพราะว่าเราก็จะทำเผื่อนะคะ ทำเผื่อให้ลูกค้านะคะ ใครใช้เยอะก็สามารถจองมาได้นะคะ กิ่งพันธุ์แปลงนี้เรารับประกันสายพันธุ์นะคะ รับประกันสายพันธุ์แล้วก็รับประกันว่ากิ่งสวยนะคะ แปลงนี้นะคะ รับประกันต้นสวยจ้ะ สายพันธุ์แท้แน่นอนค่ะ ดูลูกนะคะ ลูกจะเยอะมากเลยค่ะ นี่เราจะตอนกิ่งต้นที่ออกลูกมาแล้วนะคะ ใครจะใช้กิ่งกระโดงก็มีนะคะ ส่วนมากเราก็จะชำกิ่งข้างๆแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันพร้อมที่จะออกลูกนะคะ ลูกดกมากเลยค่ะแต่ละต้นนะคะ เดี๋ยวพาเดินชมให้ทั่วเลยค่ะ ดกทุกต้นนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นลูกข้างล่างแบบนี้นะคะ ดูความดกค่ะ เนี่ยก็คลิปก่อนที่เราพามาให้ดูที่ดอกมันเยอะๆนะคะ มันก็ลูกประมาณนี้แล้วนะคะ เป็นดกกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราตัดแต่งลูกออกนะคะ ก็ไว้ตามความเหมาะสมนะคะ ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ แต่ว่าความจริงอ่ะมันจะเป็นเยอะมาก แต่ว่าถ้าเหมือนเรา ไว้เยอะจนเกินไป เกินของต้นที่จะรับน้ำหนักได้อะ ต้นมันก็จะโทรมง่ายนะคะ โทรมง่ายตายเร็วนะคะ เราก็ไว้ตามปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เยอะทุกต้นเลยนะคะ มีลูกทุกต้นเลยค่ะ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเดิน ทั่วทั้งแปลงนะคะ มาชมต้นพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็กิ่งตอนของเรากันนะคะ อันนั้นเราก็ตอนไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็มาชำ ก็รอประมาณเดือนครึ่งนะคะ เดือนครึ่งถึง2เดือนนะคะ จนรากจะเต็มนะคะ แต่ว่าเราไม่ไว้นานจนเกินไปนะคะ ลูกค้าบางคนบอกว่าทำไม รากมัน คือถ้าเราไว้จนรากมันเหลืองมันแก่เต็มกระเปาะบนต้นเนี่ยค่ะ กิ่งมันจะเหลืองนะคะ กิ่งจะเหลืองแล้วก็มันขาดสารอาหาร แล้วก็มันจะหยุดการเจริญเติบโตไปพักหนึ่งนะคะ เราต้องตัดตอนที่ว่า เดือนครึ่งอะเดือนครึ่ง45วันเนี่ยได้กำหนดตัดของมันนะคะ คือรากเนี่ยต้องให้มีรากแบบ มีหน่อขาวๆตรงปลายเนี่ยค่ะรากกำลังเดินได้ดีเวลาเราไปลงถุงชำเนี่ยค่ะ มันก็จะเดินเร็วนะคะถ้าไปที่เลือก รากแก่เหลืองไปแล้วเนี่ย รากมันจะเดินช้าเวลาเราไปลงถุงชำนะคะ อันนี้คือเทคนิคการลงถุงชำของทางสวนนะคะเราจะเลือกแบบนั้นแล้วก็เราก็เลือกให้ลูกค้าแบบนั้นนะคะถ้ารากแก่ไปโอกาสรอดเนี่ยคือ 80% นะ แก่มากจนเกินไปอ่ะมันไม่ดีค่ะ แล้วก็กิ่งของเราอ่ะมันจะเหลืองถ้า เราไว้บนต้นนานเกินไปนะคะ เราก็ไว้แค่ประมาณ45นะคะ45วัน นี่ค่ะดกทุกต้นเลยค่ะ ส้มมันมีหลายเกรดนะคะหลายราคาก็ถ้าเป็นผิวสวยเกรด A นะคะ ก็ราคาอยู่ที่200กว่านะคะต่อลูกไซส์ใหญ่นะคะ ก็ถ้าเป็นผิวไม่สวยผิวลาย อย่างเช่นแบบนี้ค่ะ เราพ่นยาไม่ทันเพราะว่าช่วงเข้าหน้าฝนตกนะคะฝนตกเราก็ไม่สามารถพ่นยาได้นะคะ พ่นฮอร์โมนได้แล้วก็ จะอยู่ที่ราคาประมาณ180 บาทต่อลูกนะคะ ผิวไม่งามนะคะผิวเป็นลายๆราคามันก็จะรองลงมานะคะ เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ สภาพอากาศด้วยนะคะฝนตกเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ แล้วก็ช่วงที่มันออกลูกพอดีเนี่ย ลูกมันจะมา ความดกนะคะ อันนี้ต้นอายุ4ปีนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินแปลงนู้นกันต่อค่ะ
แม่ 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 อยู่ไหน พี่ปูอยู่ไหน แล้วมี
เป็นถึงดินเลยนะคะ ดูค่ะ ช่อนี้3ลูกค่ะ ต้องหาอะไรมารองค่ะ เดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นั่นก้นมันจะเน่านะคะ
มามา มา มา ไป อยู่แม่บอกไปแล้ว
มาชมสวนครับ
มาจงสวนครับ
ไปเดินกัน พามาดูกิ่งที่ตอน กันนะคะ มาแวะแปลงนี้ก่อน นะคะ ต้นพันธุ์ของแปลงนี้นะคะ สวยทั้งหมดเลยนะคะ สามารถสั่งจองไว้ได้นะคะ ก็เราจะมีหลายชุดหลายรุ่นนะคะ ก็จะมี เดือนมกรานะคะ เดือนมกราต้นเดือนนี้ค่ะ จะมีอีก1รอบนะคะ แล้วก็จะมี ประมาณเดือนกุมภานะคะ ปลายเดือนกุมภาอีก1ชุดนะคะ สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้นะคะ เราจะได้ทำเผื่อนะคะ จะใช้ตอนไหนสามารถสั่งจองได้ค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่จะใช้เลยตอนนี้ก็มีนะคะ มีอยู่แล้วนะคะ ก็เราทำ มีอยู่ทั้งหมด4แปลงนะคะ 4แปลงที่เราชำ เราจะเลือกต้นแม่พันธุ์ที่สวยสมบูรณ์แบบนี้ให้ลูกค้านะคะ ก็จะมีแปลงนี้แล้วก็ แปลงอีกแปลงหนึ่งประมาณตรงนั้น5ไร่นะคะ 5ไร่ ก็ชำอีกแปลงหนึ่งค่ะ แปลงนั้นก็เยอะเหมือนกันค่ะ ตอนไว้ก็ประมาณ 1,500 นะคะ 1,500 ต้นนะคะ ลูกดกทุกต้นค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ดู แม่พันธุ์ของเรานะคะ มีลูกแล้วนะคะ แล้วก็เราก็มาตอนให้ลูกค้านะคะ ส่วนมากเราก็จะตอนกิ่งข้างๆแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันพร้อมที่จะออกลูกแล้วนะคะ แล้วก็ถ้ากิ่งกระด้งใครจะใช้ก็มีนะคะ กิ่งกระด้งก็มีค่ะ กิ่งกระด้งมันก็จะใหญ่หน่อยนะคะ ถ้ากิ่งข้างๆมันก็ประมาณนี้นะคะ พอดีค่ะ สวยค่ะ ในแปลงเนี้ยรอบที่แล้วมันจะลูกดกหน่อยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะลูกจะน้อยนะคะ ก็สามารถตอนได้เยอะค่ะ ต้นที่มีลูกเยอะตอนได้น้อยนะคะ มีตัดแต่งกิ่งบ้างค่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปเดินแปลงนู้นกันต่อนะคะ
นั่นแม่บอกก่อน ท้ายสักโมงนี้เสร็จเราไปขวดเลยนะ ท้ายอันนี้ขวดเดียวอันนี้เสร็จไปเลย
มาดูแปลงนี้กันต่อจ้า
อันนี้ท้ายขวดนี้เสร็จ ไปเลยนะ
ดูความดกนะคะ เยอะมากค่ะ ต้นที่ไม่มีมีน้อยลูกค้าไม่ต้องสงสัยนะคะ เพราะว่ารุ่นที่แล้วมันเป็นเยอะค่ะ พอมารุ่นนี้มันจะเป็นน้อยนะคะ มันจะสลับกันค่ะ ไอ้ลูกที่เป็นเยอะตอนนี้รุ่นที่แล้วมันไม่ค่อยมีนะคะ ดูค่ะ ก็ไว้ปริมาณตามความเหมาะสมนะคะ ไม่ไว้เยอะเยอะจนเกินไปนะคะ บางคน ไม่เข้าใจนะคะ เป็นเท่าไหร่ก็ไว้หมดเลยนะคะ ต้นพันธุ์มันก็จะโทรมง่ายนะคะ ตายเร็วค่ะ เราก็ไว้ตามปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็ลูกมันก็จะได้ขนาดที่ตลาดต้องการนะคะ ถ้าไว้เยอะจนเกินไปลูกมันก็จะเล็กนะคะ แปลงนี้กิ่งพันธุ์สวยหมดเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสั่งจองล่วงหน้าก็ได้นะคะ ก็เราจะได้ชำเผื่อนะคะของแปลงนี้นะคะ ใครอยากได้แปลงนี้แจ้งมาได้เลยค่ะ จะชำเผื่อไว้ให้นะคะ ก็รุ่นที่แล้ว เราชำแค่1,500นะคะ รุ่นนี้มันชำได้เยอะ เราชำประมาณ 4,000 กิ่งนะคะ 4,000 กิ่งมันมีออเดอร์มา ดกมากค่ะดก รอบที่แล้วที่หนูพามาให้ดู รุ่นนั้นลูกมันมีน้อยนะคะ เพราะว่ารอบก่อนหน้าเนี่ยมันมีเยอะมาดูรุ่นนี้กันค่ะ เยอะมาก ความห่างของต้นนะคะ เดี๋ยวหนูนับให้ดูนะคะ ของแปลงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 ถึง 6 เมตรนะคะ ประมาณ 6 เมตรค่ะ ก็ปลูก 6 เมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดพื้นที่น้อยก็สามารถปลูก 4 เมตรสลับฟันปลาได้นะคะ สำหรับแปลงนี้ก็ปลูกที่ 6 เมตรนะคะ 6 เมตรคู่ 6 เมตรคู่ ความกว้างของร่องภูก็ประมาณ 8 ถึง ประมาณ 8 ถึง 10 เมตรนะคะ ค่ะ ดกมากค่ะ
เราตก
มืดฝนมาอีกแล้ว ฝนก็มาอีกแล้วจ้า ดูต้นนี้นะคะ ทรงพุ่มสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง ดูลูกนะคะ เยอะมากค่ะ ของแท้นะคะ เราไม่หลอกขายลูกค้านะคะ เราก็บอกตามความจริงนะคะ เรามาเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างต้นเสียบยอดกับกิ่งตอนนะคะ เสียบยอดเนี่ย การให้ผลผลิตของมันเนี่ยค่ะ จะน้อยกว่ากิ่งตอนนะคะ แล้วก็การให้ คือทรงพุ่มของมันเนี่ยค่ะ จะเป็นทรงพุ่มแบบ สูงสูงโดโดนะคะ ถ้าเป็นกิ่งตอนน่ะ มันจะเป็นทรงพุ่มบานกว้างแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไม่เชื่อหนูอะซื้อไปทั้งสองแบบ แล้วก็ไปเปรียบเทียบกันเอาเองได้จ้ะ อันนี้ไม่ต้องเชื่อหนู 100% นะคะ แต่หนูบอกให้ได้แค่นี้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าถนัดนะคะ ไอ้ต้นเสียบยอดมันก็ดีตรงที่มีรากแก้วนะคะ ข้อดีของมันหนึ่งเดียวก็คือมีรากแก้วนะคะ ถามว่าทนไหม มันอยู่ที่การบำรุงรักษาของเรานะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่บำรุงแล้วมันจะทนนะคะ กิ่งตอนก็เหมือนกันนะคะ มันอยู่ที่การบำรุงดูแลรักษาเอาใจใส่ของเรานะคะ เหมือนการให้ผลผลิตก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราไว้เยอะจนเกินไปจนเกินขนาดของลำต้นเนี่ย มันก็อยู่ให้เราได้ไม่นานนะคะ ต้นก็ไปเร็วค่ะ ก็คือมัน ไปเลี้ยงลูกหมดอะค่ะ ต้นแม่ก็ไม่มีสารอาหารอะไรตายเร็วนะคะ ดูค่ะ ใครจะใช้ต้นเสียบยอดอะของทางสวนก็มีนะคะ ลูกค้าอยากได้ต้นเสียบยอดคือระบบรากมันจะมีรากแก้ว ดีตรงที่มีรากแก้ว แต่ว่าถามว่าทรงพุ่มอะมันจะไม่ใหญ่เหมือนกิ่งตอนแบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะให้ผลผลิตที่น้อยกว่า
แม่ฝรั่งแบบนี้กินได้ไหม
อย่างแกอะลูกกินไม่ได้
ถ้าลูกใหญ่ๆอ่ะ ลูกใหญ่ๆตอนนี้
หมดเขาเรียกอะไรอะหมดลัง <laughs> ดอกจังตอนนี้ ดกมากค่ะ
แม่ลูกเก็บไปกินได้ไหม
มันอย่างอ่อนลูกเก็บกินไม่ได้ก่อน เอาจะขึ้นเร็วไป เอาใส่รองเท้าไปเดินทางนี้ละมา ไปชมต้นนี้กันต่อค่ะ ดกมากค่ะ อันนี้ที่เราพามาให้ดูนะคะ ของแปลงนี้ค่ะ ก็คือ ที่นี่เราปลูกเป็นกิ่งตอนกันหมดเลยนะคะ ก็เน้นผลผลิตนะคะ ลูกค้าดูได้นะคะ อันนี้ทางสวนอะการันตีคือ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วแต่ลูกค้านะ ถ้าใครไม่เชื่อหนูก็สามารถมาชมแปลงเองได้นะคะ ที่นี่นะคะ ที่ปากพนังนะคะ นครศรีธรรมราชนะคะ ก็สวนของเราอยู่ที่บ้านแสงวิมานนะคะตำบลคลองน้อยค่ะ อันนี้เราไม่หลอกขายนะคะ รับประกันแท้100%ค่ะ เสียบยอดก็มี ข้อดีก็คือมีรากแก้วนะคะ นะ ข้อดีของมันคือมีรากแก้วอย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็นกิ่งตอนอะมันไม่มีรากแก้ว แต่ข้อดีของมันอะก็คือให้ผลผลิตเยอะ ทรงพุ่มใหญ่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ดูตามสภาพเลยค่ะ ให้ลูกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เขาเรียกถ้าเราบำรุงต้นดีๆอะค่ะ มันก็สามารถอยู่ได้หลายปีเป็น 20 ปีเลยเหมือนกันนะคะอันนี้มันคือทับทิมสยามอะต้องเอาใจใส่ดูแลบำรุงเป็นพิเศษมากกว่าส้มโอพันธุ์พื้นบ้านทั่วไปนะคะ เพราะว่าเขาให้ผลผลิตเยอะแล้วก็ให้ผลผลิตหลายรอบมากนะคะ ต่อ1ปีนะคะ เนี่ยกิ่งตอนก็ประมาณปีครึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะตอนต้นแม่พันธุ์ที่ว่าออกลูกไปแล้วให้ลูกค้านะคะ มันก็เลยออกลูกเร็วหน่อยนะคะ โอเคไป
ไป
ฝนมาแล้วไป
คนมาแล้วคนมาแล้ว
ก็ทางสวนจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ลูกค้าฝนมาแล้วค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจกิ่งพันธุ์ทับทิมสยามจากสวนนะคะ จากปากพนังนครศรีธรรมราชนะคะ สั่งจองมาได้เลยค่ะ จะชำเผื่อนะคะ ก็ประมาณชำวันนี้ก็ประมาณ เดือนมกรากุมภานะคะ กุมภาออกได้ค่ะ ถ้าลูกค้าจะไปปลูกเดือน เขาเรียกอะไรเดือนพฤษภาหรือเปล่าฝั่งนั้นหนูไม่แน่ใจนะ ก็เอาไปลงถุงชำไว้ก่อนได้เลยค่ะ หรือใครจะให้ทางสวนลงถุงชำให้ก็สามารถแจ้งหรือสั่งจองมาได้นะคะ ก็ใช้เยอะทางสวนจะมีราคาส่งพิเศษ
คุณแม่ ฝนตกแล้ว
ให้ลูกค้านะคะ ขายปลีกก็มีขายส่งก็มีนะคะ ใช้เยอะมีราคาส่งให้ค่ะ ก็โทรมาที่นะคะที่เบอร์ 0808901517 นะคะ หรือจะทักไลน์นะคะที่เบอร์ 0808901517 นะคะ จากสวนสุวรรณรัตน์ค่ะ บ้านแสงวิมานนะคะ ปากพนังนครศรีธรรมราชค่ะ ตำบลคลองน้อยนะคะ สวนเราอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ ฝากกดติดตามของทาง กดติดตามช่อง YouTube ของทางสวนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยว มีอันนี้อยู่ต้นหนึ่ง ขาวน้ำผึ้งนะคะ ใครจะใช้มีนะคะ ขาวน้ำผึ้งลูกใหญ่มากค่ะ ขาวน้ำผึ้งนะคะ เนื้อขาวใสหวานฉ่ำมาก มีนะคะ ฝนมาแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs>